ยินดีต้อนรับเชิญชวนเที่ยวงานอำเภอหนองบุญมากนะคะ
งานเฟื่องฟ้าบานอำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา แหล่งผลิตเฟื่องฟ้าขนาดใหญ่ที่สุดในโลกโลกโลก
ครับ
ผู้บ่าวเกษตรออนซอนของดีมื้อนี้กับพาพี่น้อง เที่ยวชมงานช่วงฤดูหนาวคือเก่าครับ มีหยังแปลกใหม่สวยงามขึ้นกว่าเดิมพี่น้องครับ พิธีกรภาคสนามมาจากศูนย์รุ่งเงินน้องใบเฟิร์นครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเชิญชวนเที่ยวงานอำเภอหนองบุญมากนะคะตอนนี้เฟื่องฟ้าก็มีรูปลักษณ์หลายหลายรูปแบบหลายสี แล้วเราก็เอาต้นเฟื่องฟ้ามาตกแต่งนะคะ แล้วก็จะเป็นต้นไม้เฟื่องฟ้าบอนไซ ที่เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิม แล้วก็เป็นสายพันธุ์ใบลาย แล้วก็มาแต่งให้มันเป็นรูปลักษณ์เอกลักษณ์ต่างๆ ใส่ยอดสีเข้าไปค่ะ แล้วก็มี รูปลักษณ์ที่ให้เลือกให้ชมหลายแบบค่ะ จะเป็นซุ้มประตู กระเช้า จากเฟื่องฟ้าที่มันเป็นสีเดิมพื้นบ้าน แล้วก็เอาเฟื่องฟ้ามาตกแต่ง ให้มันมีหลากสีห้าสีอยู่ในต้นเดียวกันนะคะ หรือเราชอบต้นเฟื่องฟ้าแบบไหนก็ให้เราตกแต่งได้ตามที่เราชอบค่ะ ค่ะ ขอเชิญชวนนะคะ มาเที่ยวงาน อำเภอหนองบุญนาคเราค่ะ
สวยงามสุดคลาสสิกนี่ครับพี่น้องครับเป็นสวนของพี่วิชัย หรือสวนวิลุงนี่ครับจัดสรรมาลงบูธในงานเฟื่องฟ้าบานฤดูหนาวที่อำเภอหนองบุญมากของเรานี่สีสันครับส่วนนี้ก็เป็นของคุณพี่นงนุชสวนนงนุชสวยงามมากเลยทีเดียวเป็นหัวใจ และนี่ก็เป็นต้นที่ได้รับรางวัลมานะครับสวยงามมากเลยทีเดียวด้านหลังก็เป็นหนึ่งปิ๊บนะฮะ หลากสีสันสวยงามมากครับ ภายในงานยังจัดโชว์อีกมากมายอลังการงานสร้างครับมีสารพัดรูปแบบทั้งไม้ ดัดรูปทรงต่างๆครับสามารถมาเที่ยวชมได้นะครับคืนนี้นะครับค่ำคืนนี้ เปิดงานนะฮะสำหรับฤดูกาลของไม้ดอกไม้ประดับของอำเภอหนองบุญมากนะครับ แล้วก็ ยังมีอีกมากมายนะครับที่ไม่ได้ขนมาเพราะว่าเป็นไซยักษ์ไซใหญ่ลีลาที่ว่าอลังการงานสร้างกันเลยทีเดียว
สวัสดีค่ะ ขอเชิญชวนเที่ยวงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ บ๊ายบายค่ะ